ครับผมสวัสดีครับ ท่านใดถามหากับดักอีเห็นครับ ครับมีแหละครับผม เบิ่งความใหญ่ครับทางเขาขวดน้ำขวดลิตร เราได้สบายสบายครับ เมื่อการทำงานครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวดีดเป็นสลิงครับสแตนเลส วงรัดก็เป็นสลิงครับผม มาเบิ่งการทำงานครับ ครับไล่ขาเกตคำไว้คือเก่าครับ ครับ นี่เห็นเขามาถือไล่ขาเกตตัวนี้ก็คือทำงานเลยครับ นี่ครับ เขามาถือไล่ขาเกตครับ แบบนี้เลยครับ บ่มีรุดครับ เป็นสลิงตัวนี้ก็แข็งครับเป็นสลิงแข็ง ท่านใดสนใจก็ ลองทักแชทเข้ามาครับผม ลองทักแชทเข้ามาถามเบิ่งครับ กับดักอีเห็นอีตันครับเห็นเสือคือครับ หรือจะโทรก็ได้ครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า ครับ สะดวกทางไหนก็ลองทักเข้ามาเบิ่งครับผม ครับ เขาได้สองทางนะครับ